ดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง jim channe เขาเดี๋ยว วันนี้ไม่ได้ทำเรื่องแค่เล่นเกม มาเราจะ ยังไม่ทันครับ ยังไม่ทันพูดขาดคำเลยทุกคน ก็ตกแล้ว อ่ะ เริ่มค่ะ เพื่อนนี่ก็ เกมนี้เล่นยากนิดนึงนะคะแต่สำหรับคนที่เล่นเก่งมันจะง่ายนิดนึง นะคะท่านผู้ชม เราต้องใจเย็นๆนะคะ ห้ามโมโหเหมือนเรานะคะงานจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อีกแล้วค่ะ วันค่ะ one two three ไป มันแข่งกันหรือเปล่าวะทุกคน พูด1 2 3ไปแบบนี้ เพื่อนบัง เพื่อนเป็นไรวะ ค่อยๆ ค่อยๆไป อย่าโมโหเหมือนเรา ใครอยากแอดมาหาเราทุกคนก็แอดได้นะ ทุกคนพิมพ์อันนี้เลย จดกระดาษแบบนี้เลยแล้วก็อันนี้ค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อหาเราแล้วเราก็จะกดรับทุกคนนะคะ เราไม่ได้ใจร้ายค่ะ แต่ด้วยความโมโหของเกมค่ะ อย่าตกเธอมาตั้งใจเนาะ ทุกคน สาธุ99สาธุ99ล้าน จึ๊บเกือบ เห็นไหม ทุกคน ใครได้เท่าไหร่เราได้เท่าไหร่ ขอดูก่อนนี่เรานะ ใครที่เล่นเกมนี้มันก็ต้องมีทุกคนนะ เราศูนย์ค่ะนี่เรา โทรศัพท์ค้าง โมโหมากเลยทุกคน เนี่ย โรงเรียนใครปิดเทอมกันบ้างคะโรงเรียนเราปิดตั้งนานแล้วนะจ๊ะ ปิดตั้ง60วัน2เดือนจ้า เพื่อนนะ ไอ้นี่ก็กระโดดเร็วเนาะ ลืมไปตัวเองก็กระโดดเร็ว ฟึบเอ้ยทำได้ไงอ่ะ ดีใจมากเลยทุกคนเดี๋ยวสักพักก็โมโหค่ะใช่ไหมทุกคน เดาถูก ทุกคนยังไงก็ต้องเดาถูกค่ะ FC เราเท่านั้นที่เดาถูก แล้วก็พูด เห็นไหม เดี๋ยวเราก็โมโหเอง คนไทยเหรอ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว คนไทยเหรอ เราเป็นคนไทย คนไทยมาทางนี้ ทุกคนเป็นไรอะ แป๊บ โมโหมากเลยนะ แล้วเข้าใหม่ค่ะ พยายามมากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ แต่สุดท้ายก็มาเป็นภาระ สุดท้ายก็มาเป็นภาระอยู่ดี เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา เล่นเกม อนอนอน ไม่เอา แคนยอน ทุกคนเคยกินลำมะยองไหม เราไม่เคยกิน แล้วทุกคนพูดภาษาพม่าได้ปะ เราพูดเป็นนะ เราพูดเป็นนะ ทุกคนเราพูดเป็น เราพูดเป็น แล้ว ใคร เป็นคน ไทย มา ทางนี้ ใครเป็นคนไทยมาทางนี้ เห็นไหมใครเป็นคนไทยมาทางนี้ ใครเป็นคนไทยมาทางนี้ มันไม่ฟังเราทุกคน เห็น เดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายคลิปและดู เพื่อนมันก็ไม่ไปมันก็เกะกะเอ้ยทุกคนเห็นอะไรแบบๆปะ ตรงนี้อะ เราเห็นอะไรแวบๆก็ไม่รู้อะ ไปก่อนจ้า ไปดิ เออ <sighs> เพื่อนมันก็ไม่ไปอ่ะ ทุกคนดู กระโดดเร็วเดี๋ยวมันก็ตายเหมือนเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราบุบโทรศัพท์แล้วเลย เดี๋ยวเราเอาค้อนมาบุบโทรศัพท์เลย จึ๊บ จึ๊บอะ จึ๊บอะจึ๊บ Thank you ทุกคนเรียน ทุกคนเก่งภาษาอะไรบ้าง เราเก่งภาษาไทยคณิตนะคะ ภาษาไทยกับคณิต ตาศาสตร์ คณิตตาโศก ถ้าตกรอบนี้เราออกเกม ขออภัยสัก2รอบอะ หลายรอบก็ได้กี่รอบ สัก 1,000 รอบอะ ค่อยๆไปนะ ตรงนี้มันยาก ออกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกแล้ว ใครได้คะแนน เราได้0อยู่เลย พวกที่เหลือทำไมได้คะแนนเยอะจังเลยอะ เราต้องตั้งใจ เกือบตกแล้ว ใครเป็น FC เราคอมเมนต์มาหาเราได้นะ แล้วใครอยากแอดหาเราก็แอดมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะชวนทุกคนเล่นเกมสนุกสนานเลย ใครแอดหาเรา ใครยังเล่นเกม Roblox ในนี้นะคะ ขอสัก1ไลค์หน่อยนะคะ คนนี้เป็นไรอะ ทำไมไม่ลงอะ เอาออกเกม ไปดิเพื่อน ไปดิ ตัวมันใหญ่เกินเนาะ ไป เออ ไม่รู้เรื่องค่ะ ไปจ้า ไป ไป เออ ปล่อยให้มันตกแบบนั้นแหละ ทุกคน เนี่ย เดี๋ยวกระโดดข้างหลังให้ดูนะ ชืบ ชืบ อะชืบ เดี๋ยวสักพักตกจ้า ชืบ อะชืบ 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 ใครทำได้เหมือนเราบ้าง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดติดตามด้วย